มาแต่ไหนจ้า บอกเราน้อยๆ
Was? I come from Jedermann.
จ้า ขอบคุณมากจ้า
Good morning.
โอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> โหเนาะมื้อนี้มางานสุวรรณน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ มางานสุวรรณ เออ มางานนั่นขึ้นบ้านใหม่ เห็นบ่
อ๋อ
โอ้ สวยบ่
My wife, my wife.
เดี๋ยวจะออกวิดีโอให้เบิ่ง กดติดตามแม่ตึ๋มชาแนลเด้อ จังสิเห็น จ้า มื้อนี้มางานนั่นขึ้นบ้านใหม่ของอีลุง
หลายๆ เด้อ
เอ้า พ่อลุงมาเข้ากล้อง
โพดแท้
เข้ากล้อง เข้ากล้อง
เป็นบุญครับเนี่ย พ่อลุงก็ได้มาหา
<laughs> อันนี้แล้วจ้า บ้านเพิ่นก็ได้
เป็นหน่วยแล้ว
บ้านพ่อลุงศรี บ้านใหญ่เพิ่นขึ้นบ้าน มันขึ้นบ้านใหม่แล้วเพิ่นเอาบุญบ้าน
บุญทง บ่แม่น
เอาบุญทง บุญอยู่เฮียนทงเพิ่น เออ พุ่นน่ะ ลาบแซ่บ ลาบหมูกินบ่
เป็นหน่วย เป็นหน่วยพุ่นน่ะ
น้อยมาแต่บ้านใดมาเอาบุญสุวรรณ
บ้านเชียงจ้า
มาแต่บ้านเชียง แซ่บบ่กินข้าว
แซ่บ แซ่บ
เอานี่พ่อซุนตัวนี้ พ่อซุนก็มานำลูกสาวบ่พ่อซุน
จ้า มาค่ะ วันนี้มา
เออ มาหลายคนอยู่เด้นี่จ้า พุ่นน่ะ โตนี่เพิ่นกินข้าวอยู่ เห็นบ่พุ่น แม่โพแซ่บบ่แม่โพแม่ดาว
ลาบแซ่บแซ่บ
ติ
เด้อกินข้าว
จ้า เออ นี่ท่าน สท. ตัวนี้กับเมียเพิ่นตัวนี้จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี
จ้า แม่ตึ๋มเป็นผู้อัดมื้อนี้จ้า สวัสดีจ้า เอายายทองมาเข้าในยูทูบนี่ เอายายฟ้ามานั่งนี่ บ่ เอาสิเอาเข้ายูทูบซื่อๆ ข้าวเดียว
โอ้ย เขาข่อยสิบ่ขาลอยบ่
เอาแม่ฟ้า เป็นงานหยังอยู่บ้านมื้อนี้
จ้า
เป็นงานหยังแม่ฟ้า
โอ้ เป็นงานตักบาตรบ้าน
โอ้
บ้าน
จ้า เพิ่นเป็นบ้านเพิ่นบ้านสวนเพิ่น เดี๋ยวแม่ตึ๋มสิไปถ่ายบ้านสวนให้เบิ่งอยู่ มาทองมาเข้ากล้องจักหน่อยแม่ เขาข่อยสิเอาลงยูทูบเด้นี่ พี่นามา
จ้า สวัสดีจ้า
จ้า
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 จ้า อยู่สุวรรณคูหาจ้า
จ้า เดี๋ยวสิไปถ่ายโตนั่นจักหน่อย มันทันได้ได้พออัน เอาได้ 2 นาทีนึง ฮะ เอาคนกินข้าวบ่อยากถ่ายเพิ่น
ไปหามากินข้าวไป
นี่
สิถ่ายยูทูบยังวะ
ถ่ายไปลงแม่
อัน
อันนี้ก็น้องสาวทิพย์ผู้หลาพุ่นล่ะ
นี่ล่ะ เป็นบ้านหยังมื้อนี้กินข้าวอยู่นี่ล่ะ
เออ ครับ
ฮะ
เพิ่นมักสัมภาษณ์นี่
มาสัมภาษณ์ สวัสดีค่ะ
จ้า หลานไผตัวนี้จ้า ถ่ายรูปได้เด้อหลานแม่สิลงยูทูบดินี่
มาจากอเมริกาค่ะ
จ้า โอ้ย มาจากอเมริกา <laughs> คือเว้าไทยชัดแต่ว่าอเมริกา <laughs> โอ้ย ขอบคุณมากเด้อจ้าเด้อ กินข้าวแซ่บบ่ล่ะ
จ้า
เออ กดติดตามแม่ตึ๋มชาแนลให้แหน่เด้อนี่ บ่กดติดตามบ่เห็นเด้เจ้าของผู้สวยๆ <laughs> พุ่นน่ะ ผู้งามก็ได้ เห็นบ่
งามบ่ติ
พุ่นเห็นบ่ แต่ผู้งามๆ กัน
เนาะ
กินข้าว อีหยองแซ่บบ่หยอง
เอาเด้อค่ะ มากินข้าว
คนหลายหลาย พ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านเพิ่นกินข้าวอยู่มื้อนี้ คนน่ะเต็มอยู่ เดี๋ยวสิไปถ่ายอันต้นหมากไม้ เห็นบ่หมากไม้เพิ่น หมากอัน หมากอีหยัง หมากลิ้นจี่บ่ กำลังเป็นดอกหลายหลาย หลายคักแน่ คนแม่ป้าลาวก็ยืนเว้าอยู่นี่ล่ะ ตึ๋มมาสู่วัน แม่ตึ๋มเลยถ่ายจักหน่อย ถ่ายหมากไม้ไปเบิ่ง อยู่สวนเขาอีลุงนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวนี้
ผู้จำ ผู้จำ เอาเข้าไป
สวนเขาอีลุง คนก็กินข้าวอยู่นี่ล่ะ เต็มบึ้นอยู่นี่ล่ะจ้า หมากลิ้นจี่บ่เขาว่า คนกำลังเป็นดอก สิถ่ายต้นอันเป็นดอกให้เบิ่ง หลายหลายป่าสวนเขา เบิ่งนะ เห็นบ่ เป็นดอกหลายสายอยู่พุ่นน่ะ งามก็งาม คือบ่แจ้ง สวนเขาอีลุงนี่แหล้ว หลานอันลูกพ่อตาสีนี่แหล้ว อยู่สุวรรณคูหา มื้อนี้แม่ตึ๋มชาแนลก็เลยมางานเพิ่นก็เลยมาอัด หลายคักหลายแน่ อ่อนซ้อน เอ้า เจ้ลุงกำลังย่างมาพุ่น เห็นบ่พุ่น ลุงมาพี่ลุง เห็นบ่ ป่าผักหอมเขาอยู่พุ่น ลุงสิถ่ายยูทูบดีล่ะ ลุงมาแต่เหิง
โอ้ย มาได้เป็นเดือนแล้วอ่ะ
มาได้เป็นเดือนแล้วบ่ โอ้ คนสวยเนาะ หลานแม่ตึ๋มก็ได้
จ้า สวยจ้ะ
เออ ใส่แฟนเจ้าฝรั่งเจ้า
พุ่นแล้วนั่งอยู่พุ่น
ใส่ มาจัดงานอีหยังก็มื้อนี้ล่ะ
เอาบุญบ้านจ้า เฮ็ดบุญสวน อยู่สวนลิ้นจี่
เออ สวนลิ้นจี่ จ้า นี่แล้วหลานสาวก็ได้ สวยบ่ มาแต่เมืองนอก ใส่แฟนไปเบิ่ง
นี่ พุ่นอยู่พุ่น ไปคอยถ่าย
ไปยัง สิไปถ่ายลงยูทูบไปให้ใจกดติดตามให้อยู่ <laughs> พุ่นน่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นนี่ล่ะจ้า ย่างไปอยู่นี่ สวย
ไผละลุง
ใส่ละลุงแล้ว
นี่ เจ้าไปถ่ายทาง
ถ่ายเพิ่นได้อยู่ติ สวัสดีจ้า
ยูทูบ ลงยูทูบ
แม่ตึ๋มชาแนลได้นี่จ้า สวัสดีจ้า จ้า จ้า
ซ่องหยัง
พุ่นน่ะ
ซ่องให้หวยบ่ยาย คันซ่องให้หวยให้ลงอยู่
โอ้ย หวยก็ลงโลด
หมอลำนำเนเราบ่มีเมียเด้อ
<laughs> เอ้า นั่งอยู่นี่แม่นหยังซั่นน่ะ
น้ามีหก คุณแม่น้ามีหก
อันนี้ฝรั่งแฟนลุงได้นี่จ้า เพิ่นกินข้าวอยู่นี่จ้า
จ้า
ขอบคุณมากนะจ้า แม่ตึ๋มชาแนล ผู้อาทุนน่ะ คนหลายหลายมากินข้าวอยู่นี่จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
น้ามีหก
เอ้า เสียงวิหก
ยายจะยังน้ำพวกยายหน่อยแม่
เสียงวิหก หมอลำเสียงวิหก นกพงศกร อยู่บ้านเดียวกันกับหมู่ข่อยนี่แหละแม่
บ้านเดียวกันบ่
เฮือนข่อยก็ใกล้ๆ เฮือนเพิ่นจ้า
เอฟซีเด้อจ้า
เออ
อันนกน่ะ ไอ้หัวหน้าน่ะเพิ่นมีเมียแล้วบ่
บ่ เพิ่นเป็นลูก
เพิ่นไปจูจีกับเป็นยุกีเลย
<laughs> เป็นไดนก เพิ่นถามเรื่องอัน
เออ จองแล้ว
หมอลำนกพงศกร เพิ่นก็สิเฮือนข่อยแล้วแม่ เพิ่นก็มาซื้อของร้านหมู่ข่อยเรื่อยๆ อยู่ เห็นบ่กำนันแพทย์ลาวมาเปิดร้านขายปุ๋ยอยู่นั่น เขาสิไปเบิ่งเฮือนลาวอยู่
เด้อ
เอาอยู่ทางไปสุวรรณลาวว่า
นะ เอฟซีนะพี่
โอ้ย กำนันแพทย์แม่ลาวว่า เขาว่าออกไปทางสุวรรณ ไปทางกะลงข่อยแม่ เขาจะไปเบิ่งบ้านลาวอยู่ร้านขายปุ๋ย กำนันแพทย์อีหยังนั่นน่ะ เออ ทางไปน้ำโสมนั่นแม่ลาวว่าแม่ เออ
อยู่วางใดน่ะ
สิไปเบิ่งอยู่ ฮะ อยู่ว่าลาวอยู่สุวรรณนี่แหล้ว ลาวก็เที่ยวมาหาแม่ลาวเรื่อยดิ สิไปเบิ่งอยู่ เลยออกอันค่อยลงไปแล้วว่า เออ ร้านกำนันแพทย์อีหยังอันเกษตรกรกัน เออ คลิปข่อยนำลาวก็มี นี่มันก็มีอยู่นี่ ข่อยเปิดลาวประจำแล้วแม่ อ่ะ จ้า คนหลายๆ กำลังกินข้าวอยู่นี่นะจ้า เอาสิมากินข้าวเด้บาด ปิดกล้องให้แน่ฝรั่งน่ะ ปิดกล้องให้แน่ <laughs> ขอบคุณมากจ้า
Ja, alles gut.
จ้า ยกจังเสีย เออ <laughs> จ้า ขอบคุณมากเด้อแม่ตึ๋มชาแนลผู้อัดจ้า คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อน
Heute ist ein schöner Tag.
เอายาย
เออ
นั่งใกล้ๆ